ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า พระวรสารในวันนี้ พระองค์บอกแก่ศิษย์ว่าผู้ใดอยากตามเราให้จงเลิกคิดถึงตนเองแบกไม้กางเขนของตนและติดตามเรา ผู้ใดใคร่รักษาชีวิตของตนให้รอดก็จะสูญเสียชีวิตนิรันดร ถ้าผู้ใดเสียชีวิตของตนเพราะเราก็จะพบชีวิตนิรันดร มนุษย์จะได้ประโยชน์อะไร ในการที่จะได้โลกทั้งโลกเป็นกำไรแต่ต้องเสียชีวิต มนุษย์จะต้องได้สิ่งใดเพื่อแลกกับชีวิตที่สูญเสียให้ได้กลับคืนมา ทุกครั้งที่พระองค์สอนเรา พระองค์ อยากจะบอกเราว่า ชีวิตของเรา มีคุณค่ามากที่สุด มากกว่าเงิน มากกว่าทอง มากกว่าสิ่งของ มากกว่ายศถาบรรดาศักดิ์ มากกว่า ทุกสิ่ง ที่เรามี เพราะ การที่ พระองค์เรียกเราให้เป็นศิษย์นั้นน่ะ มันเป็นพระพรพิเศษ พิเศษจริงๆ เพราะทำให้เราได้อยู่ใกล้ชิดกับพระองค์ ทำให้เราได้เห็นว่าพระองค์เนี่ยเป็นหนทางเป็นความจริงและเป็นชีวิต ถ้าหมดทางก็ไปหาพระองค์จะได้เห็นทาง หมดความจริงไม่รู้ความจริงอยู่ไหนก็ไปหาพระองค์ก็จะได้พบความจริง แล้วก็ชีวิตของเราเหี่ยวเฉาก็ไปหาพระองค์ เนี่ย แล้ว การเดินตามพระองค์ นั้น พระองค์ก็เรียกร้องให้เรา ต้อง หนึ่งเลิก ที่จะ คิดถึงแต่ตัวเอง สงสารตนเอง พนอพนอตนเอง แต่ให้เดิน เลิก ที่จะคิดถึง น้ำใจของตนเอง แต่เอาน้ำใจของพระเป็นเจ้าแล้วก็ ต้องแบกไม้กางเขน ซึ่งไม้กางเขนนี้ พระเยซูเจ้าบอกเสมอว่า ไม่เคยให้ความลำบากใดแก่เรามากกว่าที่พระหฤทัยสถานของพระองค์จะช่วยเราได้ ถ้าเรามั่นใจอย่างนี้ เราเจอปัญหาเราก็บอกพระเจ้าอยู่เคียงข้างพระองค์ช่วยอยู่เสมอ เราก็มีความสบายใจ และอย่างที่สามคือติดตามเราติดตามพระองค์ พระสันตะปาปาฟรานซิสเนี่ยเป็นทุกข์ร้อนมากในวันที่พระองค์ไปปิด ปีเยาวชนอยู่ที่ประเทศบราซิลนะพระองค์บอกตอนนี้เป็นช่วงที่เป็นทะเลทรายสำหรับเยาวชน เพราะเข้าวัดน้อยมาก แล้วก็ไปติดตามสิ่งต่างๆที่มันไม่ได้นำชีวิตมาให้เลย จะเป็นฟุตบอลกีฬาจะเป็นดนตรีหรือจะเป็น อับยาหรือมั่วเพศอะไรต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้นำชีวิตมาให้เขาเลย แต่มันนำความตายมาให้เขา ดังนั้นถ้าเขาอยากจะได้ชีวิตก็มีอันเดียวก็คือต้องกลับมา กลับมาหาพระเยซูเจ้าและเดินตามพระองค์ไป ผู้ใดใคร่รักษาชีวิตของตนให้รอด ก็สูญเสียชีวิต ใครพะเนาพะนอชีวิตของตนเอง ฝนตกแดดออกก็ไม่ไปวัดเพราะว่าโอ้ยกลัวผิวจะเสีย หน้าจะหม่นหมอง แล้วก็ อะไรต่อมีอะไรเนี่ยก็คือการทนุถนอมตนเองแบบไม่ถูก ดังนั้นถ้าเราเสี่ยงเพื่อพระเมื่อไหร่ก็มีจุดเริ่มต้นในการที่จะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์